รายละเอียดสินค้ากระดาษรองชะของหม้อทอดแบบใช้แล้วทิ้งเหล่านี้ได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงกลม ไม่จำเป็นต้องฉีกพับตัดหรือพับเพียงแค่ใส่เมื่อคุณพร้อมที่จะปรุงอาหาร ขอบที่ยกขึ้น ช่วยป้องกันด้านข้างของหม้อทอดและป้องกันไม่ให้อาหารติดกับมัน เหมาะสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันเตาอบไมโครเวฟเตาอบหม้อนึ่งห้องครัวและอื่นๆสามารถใช้อบทอดหรือวางอาหาร เหมาะสำหรับอบที่บ้านตั้งแคมป์บาร์บีคิว ปาร์ตี้ฤดูร้อนและอื่นๆเบาและใช้งานได้จริง ประกอบด้วยกระดาษ 50 แผ่นในปริมาณที่เพียงพอและตัวเลือกที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการในการทำอาหาร การอบและการเปลี่ยนใหม่ประจำวันของคุณ ทิ้งกระดาษซับหลังการใช้งานไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดหม้อทอดอีกต่อไป การใช้งาน 1. หลังจากใช้กระดาษแล้วการใช้งานหม้อทอดจะไม่ยุ่งอีกต่อไป 2. ทิ้งกระดาษซับหลังการใช้งานไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดหม้อทอด 3. กระดาษของหม้อทอดของเราหนาพอที่จะทนต่อเวลาอบ 4. กันน้ำมันกันน้ำไม่ติดไม่เสียหายง่ายเหมาะสำหรับทุกความต้องการในการอบของคุณ ข้อมูลจำเพาะวัสดุ กระดาษซิลิคอน เยื่อกระดาษขนาด 20 ดอกจัน 16 ดอกจัน 4.5 เซนติเมตร สี ขาว น้ำตาล คุณสมบัติ กันน้ำมันกันน้ำทนต่ออุณหภูมิสูงหมายเหตุอบอุ่นสำหรับสินค้าเพิ่มเติมกรุณาเข้าไปในร้านของเรา เนื่องจากความแตกต่างของหน้าจอหรือแสงสีของผลิตภัณฑ์อาจแตกต่างจากภาพเล็กน้อย และโปรดให้ข้อผิดพลาดเล็กน้อยเนื่องจากการวัดด้วยตนเอง หากมีปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โปรดติดต่อเรา เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องสำหรับคุณ